สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตุ๊กตาบ้าบีค่ะ วันนี้ได้ปลามาหนึ่งตัวนะ จะทำต้มส้มใส่ขิงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำปลากันก่อนเนาะ กระดูกปลาแข็งมากค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวทำปลาก่อนนะคะ ทำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ก็จะได้อย่างนี้นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีนี่ ต้นหอม ขิง มีพริกแห้ง และอันนี้ก็ตำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกะปิกับหัวหอมจ้ะ มา เดี๋ยวเราดูตรงน้ำเลยนะ ในหม้อเลยจ้ะ กะปิกับหัวหอม แล้วก็เราจะใส่พริกแห้งลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปอีกสักนิดนึง น้ำล้างครกลงไปหน่อยนึงนะ ปรุงรสกันไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะใส่น้ำมะขามเปียก เปรี้ยวๆ เค็มๆ สัก 3 ช้อนนะ น้ำตาล สัก 1 ช้อน ใส่ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสสักนิดนึงนะคะ เอาละแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาลงไป เกือบเต็ม อุ้ยโย น้ำเกือบล้นเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพอปลาเดือดเราก็จะมาชิมกันอีกสักรอบหนึ่งรสชาติเป็นยังไงนะคะ เอาละ เดี๋ยวก็รอสักครู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งจ้ะ ตอนนี้ก็เดือดพลุ่งพล่านแล้วนะจ๊ะ ช้อนเอาอันนี้ออกหน่อย น้ำมัน เดี๋ยวเราจะใส่ขิงลงไปเลยนะจ๊ะ โรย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 ลงไปเลย เดี๋ยวเราชิมรสชาติหน่อยนะจ๊ะว่ารสชาติเป็นยังไงมั่ง ออกหวานๆใส่ น้ำมะขามเปียก เพิ่มไปอีกนิดนึงแล้วก็ เติมความเค็มอีกนิดนึงนะคะ ใส่เกลือ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ต้นหอม กลิ่นหอมไหมคะคุณผู้ชมคะ เอาละ เดี๋ยวเราจัดลงชามกันเลยดีกว่า เนื้อเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้มส้มปลานะคะ ใส่ขิงด้วย กลิ่นหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะกับข้าวเสร็จแล้ว ยังไงก็ตักข้าวมาทานพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะว่าจะทำกิจกรรมอะไรนะคะ